โมมากิน ชาแนล
โอเค สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พบกับโมช่องโมมากิน Channel นะคะ ตอนนี้นะคะโมก็อยู่ที่งานเขาดาวค่ะ บริเวณริมน่านนะคะ หรือว่าริมแม่น้ำนะคะ ของอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกค่ะ งานนี้นะคะเขาจัดถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมนะคะ โทษทีค่ะ งานนี้เขาจัดถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ สามารถมาเขาน์ดาวน์ที่นี่ได้เลยนะคะ นี่ อ่า มีอะไรบ้างเดี๋ยวเราดูกันนะคะ ทุกอย่าง ห้าบาทนะคะ เห็ดหอม สามสหายนะคะ แล้วก็มีหน่อไม้ นะคะ มีข้าวโพดจ้า กุ้ยช่าย มีหลายไส้มากๆเลยนะคะ แล้วก็มีเป็นปอเปี๊ยะวุ้นเส้นค่ะ ดีไหมคะด้วยนะจ๊ะ
ค่ะ
ชื่ออะไรจ๊ะ
ชื่อเอาชื่อพี่หมวยค่ะ
พี่หมวยนะคะ ไม่ค่อยเคยเห็นเลยนะคะ ที่เป็นกุ้ยช่ายแป้งกรอบ
ใช่ค่ะแป้งทำเองเลยค่ะไส้ก็ทำเองนะคะเป็นไส้เจค่ะ
อ๋อ ทั้งแป้งทั้งไส้ทำเองเลยนะคะ
คนไม่ชอบกินเนื้อสัตว์ก็ทานได้นะคะที่ร้าน
อ๋อ อ๋อ ทานได้นะคะ ห้าบาทเองไม่แพงเลย
ใช่ค่ะแป้งบางก็จะกรอบนานหน่อยเงี้ยค่ะแป้งสูตรนี้อะไรอย่างเงี้ย
จ้ะ อืม อืมค่ะ
สูตรลับของทางร้านเลย
อ๋อ ค่ะ
ค่ะเลือกก่อนได้นะคะ
ตามสบายค่ะ อันนี้คือแบบแป้งทำมาแล้วเป็นกลมๆนะคะเป็นแป้งกลมๆ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ใส่ไส้ เห็นจะมีเป็นหน่อไม้ เป็นข้าวโพด แล้วเป็นรวมมีเห็ดนะคะ แล้วก็เป็นกุ้ยช่ายนะคะ อืม ปกติแล้วขายที่ไหนเหรอคะ
ปกติขายอยู่ที่ตลาดปิกนิกถนนคนเดินค่ะ ไปชิมได้นะคะ
ค่ะ มีวันไหนบ้างอะคะ
วันเสาร์ค่ะ วันเสาร์วันเดียวเลยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ออกตามงานเนี่ยค่ะ ตลาดโบราณค่ะ
อ๋อ ค่ะ ก็ไปเดินกันได้ที่ถนนคนเดินเย็นๆเนาะ
ค่ะ
อ่า หลังจากงานนี้นะคะ อืม โชคดีจังเลยได้เห็นแม่ค้าทำด้วย
<chuckles>
อันนี้เรียกว่าปั้นกันสดๆเลยนะคะ
ใช่ค่ะปั้นสดๆทอดใหม่ๆกันเลย
อืม ทอดใหม่ๆกันเลยนะคะ
ใช่ มีหลายไส้ราคาย่อมเยาเนาะ เศรษฐกิจช่วงนี้ไม่ค่อยดี
อ่า ค่ะ แม่ค้าสู้ๆนะคะ อืม แสดงว่าขายมานานแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ หลายปีแล้วค่ะ <chuckles>
หลายปีแล้วนะ
ค่ะ
ใช่เจ้าเดียวกับตาล เออ ใช่ตาลเดี่ยวปะวะ
อ๋อ <chuckles> ปกติจะอยู่ที่ตอนแรกเลยอะอยู่ที่ตลาดน้ำต้นก้ามปูค่ะขายอยู่ตรงนั้น
อะไร อ๋อ
แล้วทีนี้ก็ ออกตามตลาดนัดบ้าง ตามงานออกร้านบ้างอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ลูกค้ารุมเลยนะคะ ร้านนี้ โอ้โห แบบเป็นจุดเด่นมากๆเลย แล้วก็ไม่ค่อยเคยเห็นแบบมีใครแบบขายแบบนี้เลยนะคะ อืม
ค่ะ ของหาทานยาก
น่าทานมากค่ะเพื่อน ถ้าเพื่อนๆมาที่งานนี้นะคะ ก็ขอเชิญที่ร้านนี้ได้เลยนะคะ
ค่ะ
เป็นของกินที่โอ้หาทานยากนะคะ
ที่วาดฝันกุ้ยช่ายแป้งกรอบนะ มาได้เลย
อ่า กุยช่ายแป้งกรอบ
ค่ะ ในเพจ ในเพจก็มีนะคะ
ชื่ออะไรนะคะ วาดฝัน
วาดฝันกุ้ยช่ายแป้งกรอบค่ะ นี่เลย
วาดฝันกุ้ยช่ายแป้งกรอบนะคะ เออ ขอดูใกล้ๆนิดนึง
ได้ค่ะ
นี่ ก็คือ อ่า นำไส้นะคะ ใส่ไปในแป้งนะคะ แล้วก็แตะๆน้ำ น้ำอะไรคะนะ
อันนี้เป็นน้ำแป้งค่ะ
น้ำแป้งนะ แล้วก็บีบบีบบีบปลายปลายค่ะ นี่ ขอบคุณค่ะ ไส้อะไรขายดีสุดอะจ๊ะแม่ค้า
ที่ ที่ร้านจะเป็นไส้เห็ดหอมอะค่ะ
ไส้เห็ดหอมนะ นี่ค่ะ นี่ไส้เห็ดหอมจะขายดีสุดนะคะ
ค่ะ ชอบไส้
อ่า
ถ้าเป็นวัยรุ่นแบบเด็กๆเด็กๆก็จะชอบทานไส้ข้าวโพดหวานเนี่ยค่ะ
อ๋อ ไส้ข้าวโพดใช่ไหมจ๊ะ อ่า อ๋อมีแบบติ๊กสัญลักษณ์ด้วย
<chuckles>
อ่าฮะ อืม นี่ อ่า ต่อไปอ่ะดูอีกสักไส้หนึ่งนะจ๊ะ ไส้หน่อไม้จ้า มีไส้กันไม่น้อยเลยนะจ๊ะเนี่ย อืม แล้วมาขายกุ้ยช่ายแป้งกรอบได้อย่างไรจ๊ะ
อ๋อ ตอนแรกคือแบบว่าชอบกิน ค่ะ
ค่ะ
ชอบกินเป็นการส่วนตัวก็เลยแบบว่าทำขายอะค่ะ <chuckles> ค่ะ
อ๋อค่ะ อืม
ชอบกินแล้วหายาก มันไม่ค่อยมีใครทำขายอะค่ะ
อ้อ หายากเนาะ
ใช่ค่ะ ตอนแรกก็ลองหัดทำดู แล้วก็แบบให้คนที่บ้านลองชิมดู อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
เขาก็ว่า ใช้ได้แล้วนะ ลองขายดูนะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยได้มาทำ
อืม ค่ะ
สอง สี่ หก แปด
เต็มเตาเลยนะคะ ขายกันอยู่สองคนนะคะ
ใช่ค่ะแม่
นานไหมจ๊ะพ่อค้ากว่าจะสุก
ห้าทีครับ
ประมาณห้านาทีนะ ค่ะ อันนี้ก็เป็นไส้กุ้ยช่ายทอดนะคะ ว้าว น่าทานมากๆเลยนะคะ
ห้าบาทห้าบาทเลยจ้า เลือกได้นะจ๊ะ
โอ้ ถาดที่ใส่ก็จะเป็นแบบถาดชานอ้อยนะคะ รวมกันได้นะจ๊ะ ห้าบาท
เลือกดูนะ
แม่ค้าพ่อค้าพูดเพราะมากๆเลยนะคะ ลูกค้ามาเรื่อยๆค่ะ จะจ่ายเป็นคนละครึ่งได้นะคะ โอนได้คนละครึ่งได้นะคะ
ครับ ขอบคุณครับ
วันนี้เตรียมแผ่นแป้งมากี่ร้อยชิ้นนะคะ กี่พันชิ้น
ประมาณประมาณพันพันกว่าตัวได้ค่ะ
พันกว่าตัวนะคะ โอ้โห ขอให้ปังๆเลยนะคะ นี่ค่ะ โอ้ไฟเขาก็น่ารักนะ ดูดิ แบบมีคล้ายๆสุ่มไก่ปะสุ่มไก่นะ เออ มีความ create นะคะ นี่ อันนี้นี่ปอเปี๊ยะก็สุ
อยากให้ลูกค้าจำได้แล้วแบบชอบอะไรไทยๆด้วยค่ะ
อ๋อ
บางคนก็สังเกตดูงอบเอาดูเสื้อเอาว่าเออใช่ร้านที่มาผัดคนเดิมไหมอะไรอย่างเงี้ย
ชอบอะไรไทยๆด้วย อ๋อ ก็คือพ่อค้าแม่ค้าเขาใส่งอบนะ แล้วก็ใส่เสื้อหม้อห้อมนะคะ นี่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  เป็นสัญลักษณ์นะคะ คือพ่อค้าแม่ค้าเขาชอบความเป็นไทยนะคะ นี่ ขออนุญาตนะจ๊ะ อ่ะ นี่ พ่อค้าหันมาหน่อยจ้า โอเค ขอบคุณค่ะ นี่ อันนี้ใกล้สุกยังจ๊ะ นี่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 
ขายเผื่อร้านเขาด้วยส่งให้เขาด้วย
<laughs>
เอาผอมๆนะพี่แอน เอ้ยเต็มกล้องด้วย
จ้ามาแล้ว
นี่เธอใช่หน่อไม้
ห้าบาทห้าบาทเลยจ้า
อ่าเรียกใส่ถาดได้เลยนะจ๊ะ อันนี้ได้จ้ะ อ่าหยิบไปเลยนะจ๊ะทีละห้าบาทหมดเลยจ้ะรวมได้นะจ๊ะ อ่า รวมได้นะ อ่าสามสหายเป็นผักในสลัดนะ
ไม่เอาอะไรอ่ะไม่เอาอ่ะ ใช่
เอารวมไปแล้วหนึ่ง
ทอดใหม่แล้วจ้ะ
ครับ อ่าลูกครับ ได้ครับเดี๋ยวให้พ่อค้ากดให้นะคะขอบคุณนะ อ่าพ่อค้าเดี๋ยวใส่ คนละครึ่งนะลูกค้าเดี๋ยวคนละครึ่ง ห้าบาททุกชิ้นเลยค่ะ ได้นะคะ คุณแม่เลือกใส่ถาดด้านนี้ได้เลยนะคะ เลือกได้รวมได้นะค ชิ้นละห้าบาทนะ ผักล้วนไม่มีเนื้อสัตว์นะคะ อันนี้เป็นผักรวมค่ะ ผักรวมแต่มีข้าวโพดแครอทค่ะ อันนี้มีถั่วงอกไหมคะ
ไม่มีครับวุ้นเส้นอย่างเดียวเลยครับ ห้าชิ้นยี่ห้าจ้า
ร้านนี้รับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐด้วยนะคะ
นี่ก็ แล้วแต่แม่จะถึงชี้ให้ดูไงเผื่อแม่ไว้ใช้ อร่อยนะเธอ
ตามสบายนะคะ
อ๋อจ๋าที่รักเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ลุงส่งให้ลุงนะลูก
เห็ดหอมค่ะเป็นไส้ที่แบบ ยอดฮิตนะคะ แล้วสามสหายจ้าสามสหายก็คือเป็นผัก รวมมิตร อ่ารวมมิตรนะคะ แล้วก็ หน่อไม้จ้า หน่อไม้ชอบหน่อไม้นะคะ ข้าวโพดจ้าไม้ละอันละห้าบาทเองอ่ะคือแบบ เลือกง่ายมากเลย แล้วก็กุ้ยช่ายค่ะ
เลือกได้นะจ๊ะชิ้นละห้าบาทนะจ๊ะ
<laughs>
นี่จ๊ะใส่ผักสีน้ำตาลได้เลยนะจ๊ะหยิบเลือกได้นะจ๊ะ หาได้รวมได้ห้าบาท
มีลูกค้าซื้อเยอะเลยนะคะ นี่ค่ะพ่อค้า ค่ะ
เอาดอกไม้ป่ะ เอาดอกไม้ป่ะ